ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Thai raths TV วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับเครื่องบินรบรุ่นใหม่จากประเทศจีน นั่นก็คือ Shenyang J-31 หรือที่รู้จักกันในชื่อ FC-31 เครื่องบินขับไล่ลำนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การรบสมัยใหม่ด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยและดีไซน์ที่คล้ายกับเครื่องบิน stealth ชั้นนำของโลก จุดเด่นของ J-31 คือความสามารถในการหลบเรดาร์ความเร็วสูง และการติดตั้งอาวุธที่ครบครัน นักวิเคราะห์หลายคนมองว่า J-31 ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นคู่แข่งกับ F สามสิบห้า ของสหรัฐอเมริกา และยังมีศักยภาพที่จะกลายเป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศจีนในอนาคต ไม่เพียงแค่ปกป้องน่านฟ้า แต่ยังสามารถปฏิบัติการเชิงรุกในระยะไกลได้อีกด้วย ความสามารถในการขึ้นลงบนเรือบรรทุกเครื่องบินยิ่งเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับยุทธศาสตร์ทางทหารของจีน ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยและศักยภาพที่น่าจับตา J-31 จึงถูกพูดถึงในระดับนานาชาติอย่างกว้างขวาง หากใครสนใจเทคโนโลยีการทหารใหม่ๆ ต้องไม่พลาดติดตามข่าวสารของเครื่องบินรุ่นนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Thai raths TV แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ